อยากจะถามว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรใช่ไหมคะ น้องชื่ออะไรคะ
แก้มใส
แล้วเขาก็เป็นโรคกลัวหมานะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้ไปดูหมาที่ซื่อบื้อของเรานะ
หมาที่ชื่อ
ซื่อบื้อมากนะคะทุกคน แก้มใส กลัวหมาจริงหรือเปล่า
กลัวจริงๆนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเออเออเล่นละครนะคะ เล่นละครโพนี่นะคะ งั้นเดี๋ยว เอ้ยมันถ่ายเสือดิโว้ย อ้าว
เหงา
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอเอาเก้าอี้มาวางก่อนนะคะ แล้วก็เอากล้องวางกล้องกล้องกล้อง นั้นเดี๋ยวบทนี้จะมีคนเยอะนะคะ คนแรกเป็นเพื่อน คนรับใช้หรือว่าอะไรนะ
เจ้าหญิง
อันนี้เป็นเจ้าหญิงของเป็นเพื่อนเจ้าหญิง คนนี้นะคะ โอเค น้องฝากหน่อย แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่ง เป็นคนรับใช้นะคะ หรือไม่ก็เพื่อนนี่เหมือนกันเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าหญิง ในปราสาทนี้นะคะ
และตรงนี้ก็จะเป็น
ถ้าพร้อม
อ่างอาบน้ำนะคะนี่ค่ะเป็นสิงโตค่ะ
นี่นะคะคือ ห้องของเจ้าหญิงคนนี้นะคะ แล้วมาดูห้องอีกอันหนึ่ง นี่นะคะเป็นห้องของ เพื่อนเจ้าหญิง แล้วอันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนเจ้าหญิงคนสีชมพูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นกันเลย
โอ้ยเราอยากนอนแล้วเนี่ยไปนอนดีกว่า
นี่เธอนี่มันที่นอนฉันนะเธอจำไม่ได้เหรอ
อ๋อฉันนอนไปเลย
ฮะโอเค ฉันนอนดีกว่า นี่มันก็มืดค่ำ
เรียก
เหมาะที่จะนอน โอ๊ยลืมรีวิวตัวละครหนึ่งค่ะ สัตว์เลี้ยงของสองคนนี้นะคะ ก็นอนตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ นี่ก็มีรองเท้าสองคู่อีกคู่หนึ่งอยู่ไหนอะ โอ้อีกคู่หนึ่งทับอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็มันเริ่มเริ่มเล่นอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ เป็นเก้าอี้แสนสวยค่ะ
เป็นเก้าอี้แสนสวยเอาไว้นั่ง โอ้ยนอนแล้วนะเนี่ย
จะไปนอนอีกทีเลยนะเนี่ย เร็วๆเธอต้องรีบนอนแล้วเนี่ย โอ้ยนอนสบาย
ฝั่งด้าน เอกอีเอกเอ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยมีอาหารมาเสิร์ฟพอดีเลยกินดีกว่ายำยำยำนี่เธอตื่นได้แล้ว
อะไรเหรอ
วัน เออสมมติว่าอันนี้ยังไม่มี วันนี้ฉันจะไปตลาดช้อปปิ้งนะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
โอเค ไม่มีแฟน พี่นิม
ไอ โอ้ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะลืมไปละค่ะ
ขอโทษนะคะลืมไปว่าตัวเองถ่ายอยู่นะคะ ใช่ค่ะ และฝั่งด้านเจ้าหญิง ไข่มุกอยู่ในนี้ไม่เคยมีเลยนะเนี่ย นี่
เธอมีเธอมีไข่มุกเหรอ
ฉันเพิ่งซื้อไข่มุกมาน่ะ
ไข่มุก
มันเป็นไข่มุกวิเศษน่ะ มันเป็นไข่มุกที่เออไม่ได้กินได้นะเธอไม่ใช่ชานมไข่มุกนะ
ถ้าขอลองเปิดหน่อยได้ไหม
เอ้ยวันนี้ฉันลืมอาบน้ำ
เฮ้ยฉันลองไปเลย
งั้นเดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อนนะ
โอเค อ้า หอย หอย หอยจะทำอะไรดีกับมันเนี่ย
หยิบ ฟังฟังด้านเจ้าหญิงนะคะฝั่งด้านเจ้าหญิงก็อาบน้ำอย่างสบายสบายเธออย่าให้มันตกล่ะมันเป็นแก้ว
นี่เหม็นเหม็นจะกินเลย
ก็มันมาจากทะเลนี่ งั้นเดี๋ยวฉันไปเช็ดตัวกันนะ
โอเค
ได้สักทีเปลี่ยนชุดดีกว่า
แต่อันนี้เป็นเพื่อนกันนะคะแต่ว่าหางมันหลุดนิดนึงค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปไหนดีเนาะใส่ที่คาดผมดีกว่าฉันลืมไป เออวันอันนี้ฉันไม่ได้ใช้แล้วฉันเอาไปให้เพื่อนดีกว่าเฮ้ยฉันมีที่คาดผมให้มานี่สิ อ่ะเอาไป
ขอบคุณมากเลย ขอบใจมากเลยนะ
อืมงั้นเดี๋ยว ฉันจะไปซื้อ เสื้อผ้ามาให้พวกเธอนะ
โอเค
ซื้อมาให้สองอันเลย
โอ้ใส่รองเท้า
สามชั่วโมงผ่านมา
ใส่รองเท้าบูท
นี่ไงเสื้อผ้าของเธอ
จริงเหรอ
โอ้ย กว่าจะมาได้รถติดมากเลย
สวยมากเลยเนี่ย จะเป็นเสื้อ
นี่สามชั่วโมงเลยนะเธอ
จริงนะ ทุกคนนี่มันก็มืดแล้วจะหนึ่งทุ่มเอ้ยจะสามทุ่มอยู่แล้วเนี่ยนอนกันเถอะเราต้องเก็บห้องนี้ นี่ฉันอยู่ห้องนี้ นี่พวกเธออย่าลืมเสื้อผ้าด้วยสิเอ้า
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บา
ขอบคุณมากค่ะ
ย
ที่รับชมช่องของหนูนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บาย